ฮัลโหล อ้าว สวัสดีทุกคน เฮ้ย ฝั่งนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ buffalo cow buffalo อันนี้เป็นสัตว์ป่านะฮะ สัตว์ป่าก็จะมี elephant ช้าง ช้างแมมมอธนี่ก็ elephant ช้างน้อย น่ารักนะฮะ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยง horse buffalo cow buffalo เอ้ย fish ปลาปลานี่ไปแล้ว elephant ช้างป่า ช้างแอฟริก ช้างแอฟริกา elephant แอฟริกา buffalo เอเชีย buffalo เอเชีย ไป ตามไปเลยแมมมอสช้างแมมมอสโอ้แมมมอสตัวนี้เดินช้านะฮะ ตัวใหญ่เขาก็เดินช้าไปหน่อย buffalo ไปนู่นแล้ว buffalo buffalo yellow โอ้โห กลับมาได้ไงวะ โอ้ มาหาเพื่อน โอ้ ชนกันแล้วไปด้วยกันเลย Let's go horse ม้า horse เจ้าม้าสีชมพู ช้าง elephant cow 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 ไม่ cow ป่วย โอ้ โอเค bye bye.